สวัสดีจ้าเด้อค่ะรถไปเชียงคานเด้อค่ะเด้อมีปลั๊กฟงปลั๊กไฟให้เด้อค่ะมันเป็นแคปซูลเด้อค่ะเด้อ ดึงให้แม่มึงหน่อยแม่มึงหาที่เปิดไม่ได้ลูก
นี่ไง
แต่เสื้อแม่โผล่อยู่เนี่ย
ไปด้วยกันได้ปะ
เออให้ดูหน่อย
ไปดิ
ฮะ
เอาไปเลย
ช่วยแม่มึงทำดิ
กระเป๋าใหญ่ไปไหม
ช่วยแม่ทำดิลูก
เอาวางขาก็ได้ มันเข้าไม่ได้มันอันเล็กจะทำยังไงล่ะ
เนอะ
ไปไว้บนหลังคา
มัน มันเป็นแคปซูลใช่ไหมแล้วเราจะทำยังไงเดี๋ยวจะลองใช้ก่อนเด้อ ไม่ใช่หน่อยกับว่าท่านเคยนั่งเด้อค่ะเด้อครั้งแรกเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวเด้อไม่น้อยกำลังเรียนรู้การใส่ วิธีการใช้เก้าอี้ผู้โดยสาร
กูก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันทุกคน
ระบบนวด ระบบปุดปิดนวดระบบเก้าอี้ไฟฟ้าปรับพนักพิง ตายละวิน
โอ๊ยตายแล้วมันเอาเข้าไม่ได้ทำไงดี
หัวกูจะเท่ากันไหมเนี่ย ของหนูเอาใส่ข้างบนได้นะลูกเอาแต่กระเป๋าตังค์ออกมา
มันเอาเข้าไม่ได้ เอาเข้าไม่ได้มันช่องแคบ
แล้วธงเปิดอันนี้มามันจะไม่ติดอันนั้น
ๆเราห่างๆกันเนาะ
หมอชิดนะจ๊ะหมอชิด เนี่ย รถออกสามทุ่มครึ่งนะคะอีกสิบอีกสิบนาทีนะคะ
ขวัญกูเรียกอ่ะ
พากันสโลเซเลมาเป็น
ไม่ใช่น้อยบอกหนูจะหนูกดเด้อวิ่งกันออกไม่ทันนะตัวใครตัวมันเด้อ
ฮะ ไม่ นี่เขาเขียนไว้เรียกพนักงานสีน้ำเงินเอาไม่ได้โกหกนะนี่ไฟอ่านหนังสือเนี่ยสีแดง เดี๋ยวเดี๋ยวพิน พิน มึงเห็นปุ่มนี่ไหม เนี่ยอันนี้ถ้ามึงอะไรปัญหาอะไรมึงก็เรียกพนักงานถ้าอันนี้คือไฟอ่านหนังสือเนี่ยอันสุดท้าย
อ๋อ
ไฟอยู่ตรงปลอกของมึง
ไม่อ่านหรอกหนังสือ
ถ้านวดเดี๋ยวเขาก็ให้นวดเดี๋ยวเราสักครู่
เออ ไม่ใช่น้อยหนูไม่อ่านหรอกหนูจบสูงหนูเรื่องอะไรอ่ะ
เออ
เออกูลืมตัวไปขอโทษขอโทษ
จบด็อกเตอร์เนาะ
ขอโทษที่กูผิด
ใครจะไปรู้ว่าจบด็อกเตอร์มา
ขอโทษที่กูผิดงั้นน่ะ พากันซื้อผ้าเย็นมาเซ็ตพี่น้อง มีแห้ง มันเหนียวตัวเนาะเขาขึ้นเราก็เลยสบายแน่ เดี๋ยวก็มาจะได้ถามว่ารถฮอดจักโมงจะได้ตอบจะได้โทรไปบอกคุณยายนะคะ อ่ะมันก็เป็นแคปซูลสอดขาได้อยู่ได้ละลูกนี่เห็นบ่แม่ยังเอาไปได้เลยสุดเลย
กลุ่มนี้ยังเรียนรู้ไม่ได้เลยค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ เดี๋ยวค่อยไปงัดแม่ยายน้อยมา สอนเรียนรู้ นะคะ
เออถ่ายคลิปก่อน
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
เดี๋ยวไปงัดแม่ยายน้อยมาสอน อยู่บนรถแล้ว
จะใครจะสอนใครหรอกฉันอยู่กับลูกมันก็บอกให้ฉันเรียนรู้เองอยู่เนี่ย
จะรอ
อืม ตาเย็น ซื้อมาเซ็ตโตมันร้อนหลายมันเหนียว
ก็อย่างดีค่ะ
คันคายค่ะ คนสิไปสิมาตอนนี้ยังบ่หลายเด้อคุณน่ะ
เขาเรียกรถอะไรดูดิ
<coughs> วี ไอ พี
ไอ พี
วี ไอ พี
พี ไอ พี
วี ไอ พี โอ้ย
วี ไอ
วี วี
ตัว V ตัว V น่ะ
ไอ พี
สงกรานต์นี่คนตั้งเยอะเลยนะ ก่อนสงกรานต์อาทิตย์หน้านี่แน่นเอียดเลยนะเนี่ย
โอ้ย โอเคเดี๋ยว
เช็ดยันพุง
เดี๋ยวถ้ามันออกก็จะให้เขานวดซะหน่อย
นี่นั่งสบายกว่าบนเครื่องบินอยู่นะเนี่ย มันได้แคปซูล มีคนละแคปซูลนะพี่น้องเนี่ย
นี่
เขาเรียกแคปซูล
ยัง
อาจจะเต้นจะสั้นไม่ได้ข่อยก็งงคือกันนะพี่น้องเอ้ย
เอามาจากไหน
ออกไปแล้วเด้อกรุงเทพนะคะ ขึ้นรถแล้วเรียบร้อย รถก็ไปเรื่อยๆ ตอนนี้รถออกไปที่สองทุ่มสามสิบหกนะ เอ้ย สามทุ่มสามสิบหกนาทีนะคะ ก็เมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่ที่หมอชิด ก็เลยถ่ายบ่แล้ว เพราะว่าแม่น้อยโทรหายาย แม่ แม่ แม่ปู่ เพิ่นเป็นห่วงว่ารถสิออกเวลาใด ไปฮอดเวลาใด ก็เลยคุยกัน เลยบอกว่าต้องเป็นห่วง บ่ต้องคิดยาก บ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อ คันสิออกไปกินข้าวนำก็สิซื้อแนวกินออกไป ผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นก็อายุหลายแล้ว บ่ให้เพิ่นยากนำหั้นนะ ไปเล่นพอผู้เฒ่าอุ่นใจว่า เออ มีลูกมีเต้าไปเยี่ยมจั่งซี้บ่ล่ะ เฮามาเฮาก็อยู่นำกันอยู่ทางสวีเดน เฮาไปเฮาก็สิได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวให้น้องนุ่ง แล้วก็สิไปเฮ็ดเรื่องโทรศัพท์นั่นล่ะค่ะ ซื้อโทร ส่วนโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว สายโทรศัพท์ก็ซื้อแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ <coughs> ก็เหลือแค่แม่น้อยอะ จะไปเบิ่งว่าเน็ตอะใช้ เอ ไอ เอส กับแม่น้อยได้บ่ ก็สิเอาโทรศัพท์แม่น้อยไปลองก่อนนะคะ ถ้า ใช้ได้ ก็สิได้ซื้อแบบเดียวกันให้นะคะ เดี๋ยวจั่งใดก็สิรายงานข่าวเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ ว่าระหว่างทางแวะกินคงกินข้าวจั่งใดก็สิให้เบิ่งล่ะค่ะ มันจะโยกนะคะ เพราะแม่น้อยบอกแล้วบ่มีคอมเด้อค่ะเด้อ บ่มีคอมมันก็เลยบ่มีตัวปรับภาพโยก เพราะว่าแม่น้อยบ่สามารถสิแบกหยังได้หลาย แล้วก็คอมเมนต์แม่น้อยอาจสิกดคำว่าถูกใจก็คือเป็นรูปหัวใจไว้ให้นะคะ ว่าแม่น้อยได้อ่าน คือแม่น้อยบ่สามารถสินั่งตอบคอมเมนต์ได้ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแม่น้อยมาเที่ยวแล้วก็มาธุระ ถ้ามัวแต่ตอบคอมเมนต์ก็เลยจะบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจแล้วกันนะคะ ตอนนี้รถมาที่ขนส่งรังสิตนะคะ มารับผู้โดยสารที่ขนส่งรังสิต เอาจริงๆแล้วแม่น้อยก็อยากจะรู้เส้นทางคือกันค่ะว่าออกจากหมอชิตมาแล้ว มันจะไปไสแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็เลย แต่ช่วงยังบ่นอนนะคะ แต่ช่วงยังบ่นอนก็คือจะได้รู้นะคะ ว่ารถไปจั่งใดเส้นทางใดแหน่ แล้วก็เป็นการเดินทางไปเชียงคานครั้งแรกจากกรุงเทพของแม่น้อยเนาะ ก็เคยไปกับครั้งนี้แหละครั้งแรกกับแม่พินนี่แหละทุกคนครั้งแรกหมดนะคะสำหรับเชียงคานนะคะ ก็ขอบคุณแม่พินอยู่ที่มาเป็นหมู่กัน แม่พินก็จะไปสองมื้อสองคืนเนาะ แล้วก็จะกลับของกรุงเทพส่วนแม่น้อยก็เบิ่งก่อนค่ะถ้าส่งแม่พินเสร็จเรียบร้อยก่อนมันจะได้บ่ได้ห่วงหมู่บ่ได้ห่วงเอ่อน้องขวัญนะคะ เพราะว่าของแม่น้อยมันอยู่แค่ไอ้อุดรมันบ่ได้ใช่ปัญหานะ ไปนำกันก็ต้องดูแลกันก่อนเพราะว่าแม่พินก็บ่รู้ทางน้องขวัญก็บ่รู้ทางคัน ส่งขึ้นรถมากรุงเทพได้แล้วก็เออเฮาก็ หายห่วงเพราะว่ามาลงหมอชิตแม่พินสิไปไสแม่พินก็ซื้อตั๋วรถไปต่อได้สบายจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็มารับผู้โดยสารที่ ขนส่ง รังสิตนะคะ เขาจอดกินข้าวฟรีนะคะ ตัวเอาหางตัวแรกก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อยุคโบราณนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกข้าวมันไก่ สารพัดอย่างตรงนี้นะคะถ้าบ่กินก็ไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้นะคะ เรากินเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะได้ขึ้นรถโตนะคะ กับข้าวสามอย่าง วี ไอ พี แล้วแต่สิเอามันมีผัดผัดผักบุ้งก็มีอะไรก็มีก็เลยลองเอาไอ้ผัด ไข่เยี่ยวม้ามา
ถ้าตรงนี้
ข้าวราดแกงก็สองอย่างเราได้สองอย่าง
ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำ
อืมก็ผ่านอยู่พี่น้องแซ่บอยู่เดี๋ยวเฝ้ากินมันจะไปเวลาเด้อ ถึงเมืองเลยแล้วพี่น้องออกจากเมืองเลยก็สิเป็น เชียงคานเนาะ นี่ค่ะ รถไปเมืองลาวนะคะ เมืองเลยหลวงพระบาง ระยะทางสามร้อยกว่าโล ถ้าจะไปต้องใช้พาสปอร์ตซื้อ ตั๋วนะคะซื้อตั๋วรถนะคะเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ ก็นั่งรถประมาณแปดถึงสิบชั่วโมงก็น่าสนไม่น้อยเบิ่งในอินเทอร์เน็ตนะ ไม่เห็นรถก็ ก็ถือว่าเป็นรถเหมือนรถทัวร์ทำเฮาบ้านเฮาธรรมดาแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าน่าจะมีห้องน้ำหรือเปล่าบ่ได้เห็นแต่คิดว่าน่าจะมีนั่นแหละเพราะซั้นรถระยะไกลก็จะลำบากนะคะ มันก็จะมีรถคันเก่าคันใหม่เนาะสองคันนี้มันสิรถไปเมืองลาวทั้งคู่นะคะ แต่ว่าถ้าแม่น้อยเบิ่งบ่ผิดนะมันจะมีรถไปเมืองลาวเฉพาะ แปดโมงเช้าอะค่ะรถออกแปดโมงเช้าจากจากเอ่อจากเมืองเลยนะคะ ก็จะไปถึง จะไปถึงเวียงเอ่อ หลวงพระบางนี่ประมาณบ่ายสามบ่ายสาม เขาก็สิมีจอดกินข้าวระหว่างทางนำเนาะค่ะ ตามที่แม่น้อยเบิ่งนะคะแม่น้อยว่าสิชวนบีบีไปหลวงพระบางโดยที่มาขึ้นรถอยู่ที่เมืองเลย เบิ่งก่อนถ้าไหวแต่ถ้าจะไปเข้าทางน่านคงจะบ่ไหวแล้วค่ะ เข้าทางน่านมันต้องขึ้นเหนือไปน่านหรือจั่งใดเบิ่งก่อนเพราะว่าธุระก็หลายหมอก็ทันได้หานะคะ เดี๋ยวไปฮอดเชียงคานก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เด้อค่ะเชียงคานนะคะห่างจากที่พักแม่น้อยนิดเดียวนะคะก็มาเป็นลานนวดลานนวดยองนะคะที่เกาะ พาเข้ามาเดี๋ยวสิมานวดนะคะแต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ได้นวดเพราะเพิ่งมาถึงก็พากันหิว ก็เลยมากินข้าวเปียก สิมีข้าวเปียกมีโจ๊กมีไข่กระทะมีข้าวต้มนะคะ แม่น้อยก็สั่งไปแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะมากินกัน บีบีหิวจัด บีบีบีหิวจัดสั่งไข่กระทะสองแผงไปเลย เออรี่ไม่รู้จักไข่กระทะเออรี่จะได้ชิมครั้งแรกในชีวิตไข่กระทะ
ไม่รู้จักอะไรเลย
มึงไม่ขยับเอาพี่มึงหน่อยขยับไปอีกหน่อยสิพี่มึงจะตกขอบแล้วนะ
ไหน มันก็มีที่อยู่แค่นี้แหละแม่
เราต้องไปตักน้ำแข็งเองนะลูกถ้าเราจะกินน้ำ
เอาเหรอเขาไม่ได้มาสั่ง
เขาบริการตัวเองจ้ะลูก มีปาท่องโก๋ขนมปังใส่ท็อปปิ้งเอาเอง และมีเครื่องปิ้งให้อยู่ตรงนั้นถ้าอยาก
กาแฟด้วย
ชากาแฟชงเอง น้ำบริการเอง
เขาคิดรวมเหรอหรือเป็นบุฟเฟ่ต์
อะไรเขามีราคาว่าจะเอาอะไรอะไร ขยับให้เขาหน่อย
กระทะร้อนนะคะ
ระวังนะจ๊ะ นี่คือไข่กระทะเออ
อ๋อ
แล้วก็ใส่ซอสหนูจะกินซอสอะไรก็ใส่ลงไป
เขาบอกอยู่ว่าร้อน
เขาเขาก็บอกระวังร้อนแล้วอ๋อ อ๋อยังไงวะเนี่ย
ไม่ไอ้พี่เดี๋ยวก็โดนหรอก
ของมันสองอัน
ไม่ ไม่กลัวระวังร้อน
เออมาแล้วนี่ก๋วยเจี๊ยบก๋วยจั๊บ
โอเคป้าสั่ง
วางไว้เลยค่ะเดี๋ยวจัดการเอง
ไอ้บีทำไมกินเยอะจัง
เอาลูก
เมื่อคืนไม่ได้กินข้าวก็แกกินกันแม่ก็กินตัวของฉันไปแล้ว
เอาเอายกไปเลยมันร้อน
อ่าอันนี้เราเรียกอะไร
ของแม่ของแม่ ยกให้แม่แกหน่อย สองมือนู่นไปวางข้างแม่อุ้ยแม่โทษที อันนี้หมูยอลวกจิ้ม
อันนี้ของดีเหรอ
นี่แหละรวมชิมได้ไม่มีของไอบีหรอกของแม่มันนี่แหละหิวแล้วเนี่ย
เอาแม่ก็หิวเหรอ
อืม อร่อย
แค่นี้นะคะเดี๋ยว ลงไม้ลงมือกินกันเลยค่ะ
อืม
ชอบแบบเส้นสดเส้น
หมูยอลวกจิ้ม โจ๊กหมู
ขายสดเลย
ไม่โทรศัพท์โอ้ยโทรศัพท์คลิป ไข่กระทะน่ากินไหมคุณนายบีโลภจะ
กินให้หมดนะกินไม่หมดตีนะ
ไม่อิ่มสั่งใหม่ได้นะ
แทนที่จะสั่งทีละน้อย
ไม่น้อยกิน ไม่น้อยกินเอ่อ ลืมซื้อข้าวเปียกเส้น